สวัสดีค่ะ อยู่กับหน่อยที่ฟอร์ดโปรแรงหน่อยจัดให้นะคะ แน่นอนมาเจอกับหน่อยก็ต้องมีรถหล่อๆ มาให้พี่ๆได้ชมกันแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Ranger XLS นะคะ จัดเต็มชุดแต่งให้ลูกค้าเลยนะคะ เตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าหน่อยแต่งอะไรเพิ่มเติมไปให้ลูกค้าบ้างนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า FORD ฟอนต์ใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ กันชนด้านหน้าเป็น Raptor นะคะ เพิ่มเติมอะคริลิก Ranger มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไฟหน้าเนี่ยหน่อยติดมาให้พี่เพิ่มเติมแล้วนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ มี Ranger สีแดงแบบนี้เพิ่มความเท่มากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ คิ้วล้อ Raptor นะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ จัดเซตมากับยางนะคะ เป็นยางแวมไพร์นะคะ ขนาดขอบ 20 นะคะ แล้วก็เป็นยาง AT นะคะ จัดคู่มากับยางดิเซนตินะคะ ในส่วนของด้านข้างใส่กันสาดมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เบ้ารองมือจับนะคะ แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมัน เพิ่มเติมนิดนึงก็คือลูกค้าขอ request เป็นว่าเป็น sport bar แบบ Wildtrak อันนี้จัดเต็มให้เรียบร้อย ในส่วนของครอบไฟท้ายนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะตัวนี้ ฝาครอบท้าย FORD นะคะ แล้วก็อะคริลิก Ranger แล้วก็ด้านหน้าด้านหลังนะคะ เป็นกันชนท้ายของ Hamer นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมแล้วก็แข็งแรงทนทานมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ สำหรับโมเดล 2025 นะคะ ได้เบาะหนังมาจากโรงงานเท่ๆ สปอร์ตแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับจอกลางนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ก็คือคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 170 แรงม้า แล้วก็ให้แรงบิดมาถึง 405 นิวตันเมตร เพราะฉะนั้นเพียงพอกับการใช้งานแล้วนะคะ มาดูโปรโมชั่นกันค่ะว่าหน่อยมีโปรอะไรมาพี่ๆบ้างนะคะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ XLS ตอนนี้หน่อยจัดโปรออกรถเริ่มต้นเพียง 59,000 บาทเท่านั้น หรือจะเลือกรับเป็นราคาพิเศษอยู่ที่ 799,000 บาท พร้อมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ พี่ๆสนใจนะคะ โทรกิ้งก้างหาหน่อยได้ที่เบอร์โทร 0824782469 หรือจะเข้ามาหาหน่อยได้ที่ฟอร์ดกัลปพฤกษ์นะคะสำหรับวันนี้หน่อยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ